และส่งเสียงดังๆต้อนรับแบมแบม วู้ โอ้โห สวัสดี สวัสดีฮะคุณ สวัสดีฮะแบมแบม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณห้างถล่มทลายตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการฮะแบมแบม
ครับผมสวัสดีครับแบมแบม ก็อต เซเว่น นะครับ
ส่งเสียงมา ส่งเสียงมา เรามาเพื่อการนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอออย่าหยุด อย่าหยุด
ครับผมผมอายมากเลยพี่
อะไรนะ
ผมอายครับ
ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขินอายคุณจะ
โอเคได้ครับผม
โอ้โห คุณเขาเรียกว่ากำลังใจ
กำลังใจขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เนาะ เอ่อกำลังใจหนานแน่นมากๆเลยฮะแบมแบม ถามดีกว่าความรู้สึกของคุณที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้ฮะแบมแบม
เอ่อเมตาเวิร์สใช่ไหมครับผมก็เอาจริงๆวันนี้ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะแบบนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจครับผมแล้วก็
ใช่
คือไม่ได้มีงานเปิดแบบนี้มานานแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเขินนิดนึงครับ
อืมอืม เออ
ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ห้างแตกอ่ะ พูดเลย
โอ้ยยังไม่แตกยังไม่แตก
<laughs>